ข่าวดีเฮดังๆ ครม.อนุมัติแล้ว แจกเงินอีกคนละ สองพัน บาท เงินเยียวยาโควิดล่าสุด สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ จากที่เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะทางนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้ทำการหารือกับทางทีมเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งก็ได้อนุมัติแล้วนะคะ ที่ประชุมนะคะ ก็ได้มีการอนุมัติจ่ายเงินเยียวยาให้คนละ สองพัน บาทนะคะ ซึ่งนายดนุชาก็ได้แถลงภายหลังการประชุมนะคะว่าที่ประชุมมติเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือนายจ้าง และลูกจ้างร้านอาหาร และไซต์งานก่อสร้างที่ได้รับผลกระทบจากการออกข้อกำหนดตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดหรือว่าพรก.นะคะ ซึ่งก็จะได้รับการเยียวยาอยู่ทั้งหมด หก จังหวัดด้วยกันนะคะ นั่นก็คือจังหวัดที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือกรุงเทพมหานคร สอง ปทุมธานี สาม นครปฐม สี่ สมุทรปราการ ห้า นนทบุรี และก็หก จังหวัดสมุทรสาครนะคะ ก็จะเยียวยาให้เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนนะคะแบ่งออกเป็นธุรกิจสายงานก่อสร้าง และธุรกิจร้านอาหาร ทั้งในระบบประกันสังคม และนอกระบบประกันสังคมดังนี้นะคะ หนึ่ง ในระบบประกันสังคมกรณีลูกจ้าง จ่ายเงินชดเชยกรณีเหตุสุดวิสัย ร้อยละห้าสิบ ของฐานเงินเดือนนะคะ สูงสุดไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาท นอกจากนี้ยังได้เงินเพิ่มเติมจำนวน สองพัน บาทต่อรายด้วยนะคะ ส่วนกรณีนายจ้างหรือผู้ประกอบการก็จะได้รับเงินช่วยเหลือ สามพัน บาท ต่อหัวลูกจ้างในบริษัทสูงสุดไม่เกิน สองร้อย คนนะคะ และก็สองนะคะ คนที่อยู่นอกระบบประกันสังคมนะคะ ข้อมูลเบื้องต้นเป็นฐานข้อมูลที่อยู่ในระบบถุงเงิน ให้ดำเนินการลงทะเบียนเข้าระบบประกันสังคม กรณีลูกจ้างจะได้รับเงิน สองพัน บาทต่อรายนะคะแต่ว่าจะไม่ได้เงินชดเชยร้อยละห้าสิบ เนื่องจากจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมไม่ถึง หก เดือน ส่วนกรณีนายจ้างก็จะได้รับเงินช่วยเหลือ สามพัน บาทต่อหัวลูกจ้างเช่นเดียวกันนะคะ นี่นะคะก็คือคำยืนยันนะคะ จะแจกเงินเยียวยาให้คนละ สองพัน บาทนะคะสำหรับ หก จังหวัดที่ได้รับผลกระทบนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ